สวัสดีสมาชิก Atomy Thailand ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับได้รับมอบหมายให้มาเล่าAtomy Vision นะครับ หรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับ Atomy ผมก็เลยดึงที่คิดว่าหัวข้อที่คิดว่าน่าจะเป็นจุดสำคัญที่สุดทำให้คนเดินต่อได้ หรือว่าเริ่มต้นได้ในธุรกิจนี้นะครับ ก็ขอแชร์สไลด์สักนิดนึงนะครับ โอเคครับ ครับ ก็ในธุรกิจของเราครับทุกคน มันก็จะต้องมันเติบโตได้เนี่ยนะครับ จะต้องมีคน แต่หลายคนก็บอกว่าเราไม่ชอบขายนะฮะ แล้วเราก็รู้จักคนไม่เยอะด้วย เราจะมีโอกาสทำธุรกิจนี้สำเร็จหรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่เนาะ ผมก็เลยเอาหัวข้อนี้มาคุยกับพวกเราให้เราฟังนะครับ ว่าธุรกิจเครือข่ายครับจะไม่มีวันโตครับถ้าเราไม่มีลูกค้าใหม่ ถ้าเราหาลูกค้าใหม่ไม่ได้เนี่ย ธุรกิจมันจะอยู่หยุดกับที่ และก็อาจจะแย่ลง เพราะฉะนั้น เราจะต้องหาวิธีแก้ได้ครับ หาวิธีทำให้ได้ครับ ว่าเราจะสร้างธุรกิจนี้ได้อย่างไรนะครับ ดูกันนะครับ วันนี้ผมเตรียม3เทคนิคนะครับ มาให้ทุกคนว่าเราจะสร้างลูกค้าใหม่อย่างไรนะครับ อันแรกครับนำด้วยประสบการณ์ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้แต่ละข้อนะ อันแรกคือนำด้วยประสบการณ์นะครับ อันที่2ให้ความ รู้นะครับแทนการขาย นะฮะ อันที่3สร้างความสัมพันธ์ก่อนสร้างยอด หลายคนอาจจะกังวลและเข้าใจว่าการขายเนี่ยก็คือการเรียนรู้ว่าสินค้าเราดีอย่างไรนะครับ มีองค์ประกอบอะไร มีส่วนผสมอย่างไร แล้วมันมีจุดเด่นจุดอะไรอย่างไรนะครับ แล้วเราก็ออกไปบอกเล่าแบบนี้แหละครับทุกคน เอ๊ะ มันก็ดูมันก็เป็นธรรมดานะ ซึ่งทุกคนก็สามารถเรียนรู้ได้ไหม ได้นะครับ ว่าเรียนรู้ได้นะว่า เอ๊ะ เราจะสร้างธุรกิจนี้ ก็ออกไปหาลูกค้าไง แล้วก็ไปบอกเล่าสิ่งดีๆของเราไง สินค้าของเรา absolute quality absolute price ไง แล้วก็ออกไปเล่า แต่ทุกคน มันพบว่าวิธีไม่ได้ผิดครับทุกคน เพียงแต่ว่าจากการวิจัยละ และเก็บข้อมูลมาแล้ว และคิดวิเคราะห์นะครับ ว่า เอ๊ะ และจริงๆเนี่ย คนทำไมเขาถึงจะกลายเป็นลูกค้า จากผู้มุ่งหวังของเราจะกลายเป็นลูกค้าเนี่ย มันสื่อสารยังไงเหรอ หรือมันมีเทคนิคอะไรยังไงนะ วันนี้เอาหัวใจมาเล่าให้ฟังเลยนะครับทุกคน เรามาดูข้อแรกกันครับ การเดินเข้าไปขายดุ่มๆเนี่ย มันไม่ใช่วิธีที่บอกว่าทำแล้วมีประสิทธิภาพอะ เพราะว่าอะไรครับ พอเราเดินเข้าไปเขารู้ว่าเรามาขายเป็นไงครับ เขาก็จะหูดับนะครับทุกคน เขาก็จะตั้งกำแพง เขาก็จะไม่ค่อยฟังแล้ว แล้วพยายามบล็อกเราหรือพยายามหลบเลี่ยงเรา มันก็ทำให้การขายครั้งนั้นอ่ะไม่เกิดประสิทธิภาพหรือไม่สามารถปิดการขายได้ หรือไม่สามารถเกิดลูกค้าใหม่ได้นะครับ เรามาดูนะครับว่าเทคนิคแรกครับที่ผมนำมาเล่าให้ทุกคนฟังก็คือนำด้วยประสบการณ์ก่อนครับ การว่านำด้วยประสบการณ์เนี่ยแปลว่าครับ คนเนี่ยจริงๆเราต้องเข้าใจ หลักการนะ คนไม่อยากฟังข้อมูลนะครับ จริงๆแล้วอะแต่เขาอยากฟังเรื่องจริงครับแปลว่าอะไรครับ ถ้าเราไปเล่ายกตัวอย่างวันนี้ผมยกตัวอย่างเครื่องกรองอากาศแล้วกันนะ เครื่องกรองอากาศเนี่ยเอ๊ะมันเป็นอย่างนั้นนะ มันรูปทรงมันนะ เป็นได้รับรางวัลด้วยนะ แล้วมันเป็นไส้กรองแบบนี้นะ มีคาร์บอน มีไส้กรองเฮป้าอะไรแบบนี้นะครับ เล่าข้อมูลไป แต่เขาจะฟังแล้วเขาก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอกครับ แต่เขาอยากฟังว่าและไอ้สิ่งเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สิ่งเนี้ย มันช่วยอะไรเขาได้ มันมีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นเขาอยากฟังเรื่องที่เกิดขึ้นจากสิ่งสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนลองฟังและคิดตามไปนะว่า เอ๊ะ เราจะปรับมุมการขาย ใช่ไหมที่ผมบอกในวันนี้ ผมเล่าให้วันนี้ใช่หรือเปล่านะ แทนที่เราจะไปเล่ารายละเอียด เราลองมีเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องจริงด้วยนะครับ หรือนะครับ ใช้การเล่าเรื่องนะครับ storytelling พอบอกว่าใช้การเล่าเรื่อง storytelling เริ่มดูมีหลักการใช่ไหม จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ไม่ต้องกังวลเลย มันคือธรรมชาติที่สุดครับ ก็คืออะไรครับ เราอะต้องใช้สินค้าก่อน พอใช้เสร็จแล้วครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากการใช้กับเราคืออะไร และความรู้สึกจริงที่เกิดขึ้นกับสิ่งนั้นคืออะไร ผมยกตัวอย่างนี้ให้ฟังเช่น ปัญหาก่อนที่ผมจะมาใช้ครับ เวลาผมไปเล่า ผมไม่ใช่เดินไปถึง เฮ้ย วันนี้ผมมีเครื่องฟอกอากาศมา พี่ โห ตอนนี้ผมหลับดีมากเลย ผมไม่จาม ไม่รู้สึกฮึดฮัด ตอนเช้าๆตื่นมาแล้ว เพราะว่าตอนเนี้ยผมมีของดีพี่ เนี่ย พอเราพูดอย่างเงี้ย หมายความว่าเราพูดปัญหาไปแล้วใช่ไหมครับ เขาก็จะอยากฟังไหมครับทุกคน อยากฟัง พอดีผมได้เครื่องฟอกอากาศมาจากเกาหลีตัวหนึ่งพี่ ไม่แพงด้วยดีด้วย นะ มันทำให้ผมเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วหายใจสะดวก ไม่รู้สึกแบบ เฮ้ย เหมือนเป็นหวัดทุกเช้าอะไรแบบเนี้ยครับ ผลลัพธ์มันทำให้ผมรู้สึกโอเคอย่างเงี้ย ด้านใดก็ว่าไปนะครับ และความรู้สึกก็คือ โอ้โห มันการที่เรานอนหลับแล้วเราหายใจคล่องหายใจดีเนี่ย มันเหมือนได้ชีวิตใหม่ครับ นั่นก็คืออะไร ความรู้สึกที่เรารู้สึกเซอร์ไพรส์กับมัน หรือรู้สึก happy มีความสุขมากขึ้นนะครับ เราเล่าแบบนี้ครับ กับ คนที่เราไปหานะครับ ทำให้คนเนี่ยอยากถาม นะครับ อยากถามหรืออยากใช้ด้วยตัวเอง พอเขาฟังเราพูดแล้วเนี่ย เขาจะต้องฟังเรื่องที่เราเล่าแล้วนะ เฮ้ย มันอย่างนั้นเหรอ เขาต้องรู้สึกอยาก ว่า เฮ้ย มันดีขนาดนั้นเหรอ แล้วเขาจะอยากลองใช้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรก เทคนิคแรกนะครับ นำด้วยประสบการณ์ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ข้อนี้ตัวเราอ่ะต้องใช้ก่อน แล้วตัวเราอ่ะถึงค่อยไปแบ่งปันนะครับ อันที่สองครับ เทคนิคที่สอง ให้ความรู้แทนการขาย อย่าลืมนะครับ เราจะไม่เข้าไปหาใครด้วยการขายถึงแม้ว่าเราอยากขายนะฮะ ในข้อนี้แปลว่าอะไรครับ คนเนี่ยครับ ให้เราต้องให้คุณค่า ก่อนการขาย สร้างความเชื่อมั่น นะครับ ให้ด้วยความรู้หมายความว่าอะไรครับ ด้วยปกติการเชื่อมโยงเรากับเขาอะครับผู้มุ่งหวังหรือคนที่เราเข้าไป เราต้องเป็นผู้ให้ก่อนเราเคยได้ยินแบบนี้ไหม เราต้องพยายามเข้าไปเป็นผู้ให้ก่อน ไม่ใช่เข้าไปเพื่อจะรับก่อน เช่นผมก็บอกว่าเฮ้ยพี่เคยได้ยิน PM 2.5 พี่เข้าใจเหมือน <laughs> ว่า PM 2.5 คืออะไร พอดีผมไปค้นข้อมูลโอ้โหมันร้ายกาจมากเลยนะพี่ไอ้ PM 2.5 เดี๋ยวผมแชร์ไลน์ให้พี่ดู แล้วผมก็เล่าไปเขาจะเกิดความสนใจใช่ไหมพี่แต่ปัญหาผมไม่กลัวเลยตอนนี้พอดีผมได้เครื่องฟอกอากาศมานะมันทั้งดักฝุ่น PM 2.5 แล้วเล็กกว่าฝุ่น PM 2.5 อีกอะไรฝุ่นทุกอย่างอะไรทุกอย่างได้หมดเลยแล้วก็ กำจัดกลิ่นได้ด้วยแล้วก็สารพิษได้ด้วย อย่างนี้ครับเรานำด้วยความรู้หรือคุณค่าหรือประโยชน์กับผู้ฟังก่อนที่เรา จะเข้าสู่ขั้นตอนการ แนะนำสินค้าเขาก็จะเกิดความเชื่อมั่นว่าเรามีความรู้เรามีประสบการณ์จริงนะครับต่อมาครับ แชร์เนื้อหานะครับ แชร์เนื้อหาสุขภาพความงามหรืออะไรเรื่องต่างๆก็แล้วแต่ที่เราจะโยงเข้าไปหา ผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำเสนอนะทุกคนถ้าเรารู้จักหาเรื่องราวมาเล่าก่อนหรือเชื่อมโยงก่อนหรือเป็นความรู้ใหม่ของเขาหรือเป็นความรู้ที่กำลังฮิตนะครับเขาก็จะสนใจนะครับให้คำพูดสร้างแรงบันดาลใจนะครับและก็แทนการขายตรงๆแปลว่า ถ้าคุณ พูดให้เขารู้สึกว่าเขากำลังจะได้สิ่งดีๆจากสินค้าที่เรา จะนำเสนอต่อไปนะครับ เช่น อาจจะออกไปเฮโมฮิมบ้างแล้วกันนะครับเพราะเฮโมฮิมก็เป็นสินค้าหลักของเราพี่ผมเพิ่งไป เจาะเลือดมาเมื่อตรวจเลือดมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพี่รู้ไหมค่าเลือดผมเนี่ยโอ้โหดีทุกตัวเลย ผมก็กังวลนะเพราะอายุก็เลข5นำนะเฮ้ยเลือดมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะเพราะเราก็เริ่มกังวลว่าความดันจะสูงไหมไขมันจะเป็นยังไงน้ำตาลจะไหม แต่พี่รู้ไหมค่าที่เจ๋งมากๆเลยคือค่าเลือดของผม โอ้โหเลือดเข้มมากตีเพดานเลยนะชนความเข้มเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงดีหมดเลย เนี่ยครับพอเราเล่าแบบเนี้ยครับเขาจะเกิดเฮ้ยแล้วฉันจะสุขภาพดีแบบคุณจตุรงค์ได้ยังไงจากพี่เอน้องเอได้ยังไงใช่ไหมครับนี่แหละครับทุกคนเราให้ความรู้บางอย่าง ที่เชื่อมโยงกับเขาทำให้เขาสนใจและเราก็นำเสนอผลิตภัณฑ์เข้าไปได้นะครับเทคนิคที่3ครับทุกคน เทคนิคที่3คือการสร้างความสัมพันธ์ก่อนสร้างยอดขาย หลายคนเนาะ คือเราเร่งยอดใช่ไหมเราก็อยากขายให้ได้เร็วๆใช่ไหมแต่ทุกคนครับข้อนี้ เป็นข้อที่สำคัญมากสำหรับกรณีที่เราไม่ได้สนิทกับเขาไม่ได้รู้จักกับเขามากนะครับ ลูกค้าจะซื้อด้วยอารมณ์นะครับและค่อยอธิบายด้วยเหตุผลที่หลัง เราจะทำยังไงให้เขารู้สึก ไว้ใจเราครับ อารมณ์ไว้ใจ อารมณ์ตื่นเต้นอารมณ์คล้อยตามอารมณ์อะไรก็แล้วแต่เราจะต้องพูดคุยเรื่องของเขาสิ่งที่เขาสนใจก่อน ซึ่งอันเนี้ย มันจะเกี่ยวข้องกับการค้นหา ข้อมูลบางอย่างจากการคุยครับซึ่งเราจะต้องฟังลูกค้าให้มากกว่า การที่เราจะพูดผ่านคำถามของเราครับ ถ้าเราเป็นนักขายที่ดีนักสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เราจะต้องรู้จักการถาม เพื่อทำความรู้จักเพื่อเข้าใจความคิดเพื่อเข้าใจจุดตัดสินใจหรือจุดที่เขากังวลหรือจุดปัญหาของเขา และนั่นแหละครับถึงจะเป็นโอกาสในการขายครับทุกคนเพราะนั้นเราจะต้องฟังลูกค้าให้เยอะๆไม่ใช่พูดเยอะๆครับนักขายที่เก่งอาจจะพูดนิดเดียวแล้วจบเลย เพราะอะไรครับคนจะซื้อเพราะต้องการผลลัพธ์บางอย่างจากสิ่งที่ซื้อถูกต้องไหมครับ และเขาจะตัดสินใจด้วยอารมณ์เพราะว่าเขาอาจจะทนภูมิแพ้มานานมากแล้วเขาอาจจะทน สุขภาพที่ไม่ดีมานานมากแล้วครับทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจ นะฮะเราฟังมากพอแล้วก็จะเกิด สิ่งที่ ทำให้เราเนี่ยสามารถขายได้ไม่ยากครับสร้างความเข้าใจแล้วความซื้อการซื้อจะเกิดขึ้นเอง สร้างความเข้าใจหมายความว่า ผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะ มันจะไป ช่วยเขายังไง นะครับจากแต่จุดนี้หมายความว่าเริ่มจากความสัมพันธ์ที่เราสร้างกับเขาก่อนนะครับหลังจากนั้นค่อยไปโยงอีกทีนึงครับว่าเราเข้าใจในส่วนที่เขาเป็นนะครับนะเราเข้าใจความรู้สึกของเขานะครับเราเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นกับเขาและเชื่อมโยงกับสินค้าของเราได้ นะครับทั้ง3เทคนิคเนี่ย ก็ลองมาดูนะครับนำมาฝากกับทุกคนในวันนี้นะแล้วก็จะมี ท้ายนิดนึงนะครับก่อนที่จะจบไปก็อยากจะ ให้ทุกคนได้มีแนวความคิดเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่า ทุกยอดขายครับเริ่มต้นจากการพูด1ครั้ง เราจะต้องออกไปพูดกับใครสักคน ครั้งแรกครับแต่ถ้าไม่มีครั้งแรกไม่มีการขายแน่นอน นะครับไม่มีลูกค้าใหม่แน่นอนนะครับทุกความสัมพันธ์เริ่มจากความตั้งใจจริงหรือความจริงใจของเรา เราเข้าไปครับ ลองคิดว่าเราเข้าไปเพื่อประโยชน์ของเขาไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของเรา และผมเชื่อว่าเราจะผ่านด่านเรื่องความสัมพันธ์ และอย่าลืมนะครับต้องใช้สินค้า แล้วก็เล่าเรื่องราวให้เป็น แล้วก็ดูแลอย่างต่อเนื่อง ถ้าเราทำแบบนี้ครับ ลูกค้าเนี่ย จะกลายเป็นลูกค้าประจำ แล้วจะกลายเป็น ลูกค้าที่อยู่กับเราไปและอาจจะกลายเป็นนักธุรกิจที่มาทำธุรกิจกับเราก็ได้นะครับ และสุดท้ายครับที่ผมอยากจะฝากในค่ำคืนนี้ อย่ามองว่าคนที่เราคุยด้วยวันนี้เป็นแค่ลูกค้า แต่ต้อง เริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้นของเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเรามองเพียงแค่ลูกค้าเนี่ยเราจะไม่เอาใจใส่ในการดูแลเขาอย่างจริงจัง แต่ถ้าเราเข้าใจว่าเรากำลังทำธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ เราไม่ทราบหรอกครับ ลูกค้าหนึ่งคนอาจจะนำพาลูกค้าอีกมหาศาล อาจจะกลายเป็นนักธุรกิจที่สร้างธุรกิจร่วมไปกับเรา เพราะฉะนั้นทุกคนครับ เราท่องกันว่าใช้ชอบแชร์ ใช้กับชอบ เป็นเรื่องส่วนตัวของเรา ว่าเราจะเลือกใช้อะไรและเราชอบอะไร แล้วสร้างเรื่องเล่าขึ้นมา เรื่องแชร์วันนี้ผมนำมาแชร์ให้ทุกคน 3 เทคนิคหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการสร้างลูกค้าใหม่กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ